ก็ทำไมต้องมีสี่เขาอะความเป็นมาเป็นยังไง
อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวอจต้องเล่าก่อนว่า เขาเล่ากันว่าคือเป็นพระหนึ่งในห้าพี่น้อง
หนึ่งในห้าพี่น้อง
เนาะ อ่าซึ่งในตำนานเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
ครับ
แต่เขาบอกว่าด้วยองค์น้องเนี่ยมีความซนมีความเกเร เรื่องเล่านะก็เลยตัดขาขององค์น้องเนี่ยเอามาฝากไว้กับหลวงพ่อเพื่อให้หลวงพ่อเนี่ยทับเอาไว้ไม่ให้ไปซนไปเกเรที่ไหน
นี่จอจี้ปะเนี่ย
เออจริงไม่ใช่สิ
จอไม่จอจี้นะ
อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่เราเป็นพุทธมามกะเราเป็นพุทธศาสนิกชนอ่ะมัน
อ่า
impossible มากๆกับประวัติอันนี้
อ่า
อจเลยมีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอจอจมีความคิดว่า
ครับ
เขาตั้งใจที่คงอยากจะสร้างฐานชุกชี แต่คงจะมีการสร้างฐานพระเนี่ยไว้เป็นพื้นฐานแล้วรอบหนึ่ง
อืม
แล้วก็สร้างพระเนี่ยออกมาอีกรอบหนึ่ง
อืม